เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ Oppo Find X เก้า Series มือถือกล้องโคตรเทพสุดคมชัด จากไวรัลภาพและวิดีโอสุดคมจากคอนเสิร์ต Blackpink in Bangkok ล่าสุด คลิปนี้ Presented by ร้าน AOBmobile ถ้าเรื่องมือถือให้เราดูแล ก็ล่าสุดนะผมเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะ Oppo ประเทศไทยก็ได้ทำการเปิดตัว Oppo Find X เก้า Series นะผม มือถือเรือธงนะผมแล้วก็จุดเด่นรุ่นนี้แน่นอนนะผม กล้องสุดเทพแล้วผมแล้วก็ชิปเซ็ตสุดแรงนะผม ซึ่ง Oppo Find X เก้า Series นะผมประกอบด้วย สอง รุ่นนะผมนั่นคือ Find X เก้า แล้วก็ Find X เก้า Pro นะผม ซึ่งในรุ่นนี้นะทาง Oppo ได้ยกเครื่องดีไซน์ใหม่หมดเลยนะผม ดีไซน์รูปลักษณ์ใหม่นะผมแล้วก็สเปคกล้องที่ดีกว่าเดิมนะผม และแน่นอนนะผมรุ่นนี้เรื่องกล้องเนี่ยพัฒนาร่วมกับแบรนด์ Hasselblad นะผม และอีกหนึ่งจุดเด่นนะผมนั่นคือระบบปฏิบัติการนะผม Color โอ เอส สิบหก ที่ไหลลื่นกว่าเดิมนะผม แล้วก็รองรับการใช้งานฟีเจอร์ เอ ไอ ที่หลากหลายมากขึ้นกว่าเดิมนะ และที่เป็นหัวใจของการขับเคลื่อนของเครื่องรุ่นนี้นะผมก็มาจากชิปเซตการประมวลผลนะผม MediaTek Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ ที่ทรงประสิทธิภาพนะผม ซี พี ยู รุ่นนี้นะจะแรงกว่ารุ่นที่แล้วถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนที่จะไปดูว่าราคามันจะขายราคาเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดสเปคคร่าวๆของทั้งสองรุ่นก่อนนะผมว่าเป็นยังไงบ้าง Oppo Find X เก้า รุ่นธรรมดานะผม หน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดห้าเก้า นิ้วนะผม ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ นะ แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะ รองรับชาร์จไวสูงสุด แปดสิบ วัตต์ กล้องหลัง สาม ตัวนะผม ความละเอียดเท่ากันที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะ ซึ่งพัฒนาร่วมกับ Hasselblad นะผม ส่วนรุ่นที่วางขายมี สอง แบบนะผม รุ่น แรม สิบสอง กิกะไบต์ ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนในรุ่น Oppo Find X เก้า Pro นะผม ตัวนี้จะมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดเจ็ดแปด นิ้วนะผม ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค ชิปเซ็ต Dimensity เก้าห้าศูนย์ศูนย์ เหมือนเช่นเดียวกับรุ่นปกตินะครับผม ส่วนเรื่องกล้องนะ กล้องหลักจะมีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะผม และที่พิเศษนะผม ตัวนี้จะได้กล้อง Periscope นะผม ความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยพัฒนาร่วมกับแบรนด์ Hasselblad เช่นเดียวกันนะครับผม แบตเตอรี่ความจุ เจ็ดพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะ รองรับชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับผม และสำหรับรุ่นนี้นะ จะมีสเปคเดียวนะผม นั่นก็คือรุ่น แรม สิบหก กิกะไบต์ ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะผม ราคาวางขายอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผม และนอกเหนือจากนี้ Oppo ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมนะผม เป็นตัวเลนส์เสริมนะผม Oppo Hasselblad Teleconverter Kit นะผม หรือว่าเขาที่เรียกกันว่าบ้องหรรษานะผม เป็นบ้องซูมไกลนะผม ที่มีความละเอียดสูงนะผม วางจำหน่ายอยู่ที่ราคา หกพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะผม ถ้าใครอยากได้ภาพแบบความคมชัดนะผมถ้าต้องการถ่ายระยะไกลๆเนี่ยก็ต้องเนี่ยเลยชุดเลนส์เสริมของ Oppo Hasselblad ตัวนี้เลยนะผม ซึ่งในตัวชุด kit ตัวนี้นะผมจะเป็นเลนส์ tele ระยะ สามจุดสองแปด เท่านะผมความละเอียด สองร้อย ล้านพิกเซลเลยทีเดียว ซึ่งนอกเหนือจากเรื่องสเปคเรื่องกล้องที่มันเทพๆนะผมได้รับคำชมเป็นอย่างมากนะสำหรับ Oppo Find X เก้า Series เนี่ยในส่วนระบบปฏิบัติการนะ Color โอ เอส สิบหก เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยมันก็ลื่นไหลทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะผม รวมถึงฟีเจอร์ Oppo เอ ไอ นะผม ซึ่งมีฟีเจอร์ใหม่ๆนะผม ซึ่งทำงานนะร่วมกับ Google Gemini ได้อย่างเต็มรูปแบบสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นนะผมเรียกว่าครบเครื่องนะผมทั้งตัวฮาร์ดแวร์นะ ตัวประสิทธิภาพเรื่องกล้อง แล้วก็ทำงานร่วมกับ เอ ไอ นะผม Gemini เนี่ยทำให้การใช้งานได้สนุกยิ่งขึ้นทำงานสะดวกยิ่งขึ้นนะผมและถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามสินค้าได้ที่ร้าน AOBmobile ของเราได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเครื่องรุ่นนี้ชอบหรือไม่ชอบกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับขอบคุณครับ